เอาละครับ ต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนในการที่จะใส่ข้อความลงไปในโบรชัวร์ของเรานะครับ ในการใส่ข้อความลงไปในโบรชัวร์นะครับ เราต้องคิดก่อนว่า ผู้อ่านเนี่ยจะเห็นอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ ผู้อ่านก็จะเห็นหน้าปกนะครับ ผมเป็นอันดับแรก และจะเห็นอะไรเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือเห็นปกหลังเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องใส่ข้อความเยอะๆนะครับ เราแค่ใส่ข้อความที่ให้ผู้อ่านทราบว่ามันเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะให้ใส่ชื่อเรื่องนะครับ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็ลองพิมพ์ดูพิมพ์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่พิมพ์นะครับ เราก็ใช้ไฟล์ที่ครูเตรียมไว้ให้ก็ได้ ก็คือไฟล์ Word อันนี้นะครับ พิมพ์เอาแค่เฉพาะทีละคำนะครับ sufficient economy เอาแค่คำเดียวก่อนนะครับ แล้วก็คลิก type to นะครับ แล้วก็มาพิมพ์นะครับ ลงไป ก่อนที่จะพิมพ์ขอโทษนะครับผม อย่าลืมล็อก layer outside pic ไว้นะครับ แล้วก็ขึ้น layer ใหม่นะครับ ตั้งชื่อ layer ว่า outside นะครับ underscore text นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ text นะครับ เราจะไว้ในหน้านี้นะครับ คลิกใน layer นี้นะครับ คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์นะครับ อันนี้เรา copy ไว้แล้ว แล้วก็แค่กด Ctrl V ลงไปนะครับ มันก็จะออกมานะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งอาจารย์สมิธในโบรชัวร์เมื่อกี้วางแผนว่าจะใช้ฟอนต์ Impact นะครับผม Bold ไม่มีโบนะครับ ในเครื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ขึ้น ปรับขนาดให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ หรือใช้ ลากออกไปก็ได้ แต่อย่าลืมกด Shift ด้วยนะครับ เอาละครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่คือ sufficient ได้หนึ่งคำแล้วนะครับ ไปอีกคำหนึ่งนะครับ คือคำว่า economy นะครับ ไปที่ Illustrator เหมือนเดิมนะครับ ใช้ text type 2 นะครับ type 2 แล้วก็ ใช้เป็นคำว่า economy แบบนี้นะครับ แต่ว่าครูจะเปลี่ยนนะครับ ให้ตัว e ตัวนี้เป็นตัว e ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ เอาให้มันติดติดกันอย่างสวยงามนะครับ หรือถ้าเกิด นิสิตเวลาทำโบรชัวร์ของตัวเองนะครับ มีดีไซน์อะไรที่เก๋ไก๋กว่านี้ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อปรับระยะนะครับ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยก็ทำสีอ่อนนะครับ ตัวเล็กทำเป็นสีเข้มนะครับ ก็ เปลี่ยนคำว่า sufficient นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเทานะครับ ที่ fill นะครับ แล้วก็คลิกโอเค เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นสีเทาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ ไปที่ เรื่อง ที่สำเร็จนะครับ success story นะครับ เราวางแผนไว้ว่า success story เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็ copy เลยนะครับผม success story แล้วก็คลิก Ctrl กดปุ่ม Ctrl C นะครับแล้วก็ บริเวณนี้นะครับใช้ text type tool นะครับแล้วก็พิมพ์ success story ลงไปนะครับ ก็ลองดูว่าสวยนะครับยังไงนะครับลองดูนะครับ อ่ะละ ต่อมานะครับ ก็พิมพ์คำว่าผู้ใหญ่วิบูลย์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่วิบูลย์นะครับก็หน้าตาของผู้ใหญ่ก็หน้าตาประมาณนี้สมมุติว่านะครับหน้าตาประมาณนี้เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ปรับขนาด ให้เล็กลงนะครับ ฟอนต์เนี่ยนะครับ จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งนะครับถ้าเกิดสังเกตว่าอันนี้จะเป็นฟอนต์แบบมี serif นะครับ ซึ่ง ผมก็กะว่าจะใช้เป็นจอเจียนะครับ จอเจีย ขนาดก็ ลองดูนะครับว่าเหมาะสม ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับแล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะพิมพ์ส่วนที่อยู่ท้ายก่อนนะครับ source นะครับก็คือแหล่งข้อมูลนี้นะครับได้มาจากไหนนะครับก็ copy ไว้นะครับแล้วก็ไปที่ text type tool นะครับ type tool นะครับแล้วก็ ปรับขนาดให้มันพอดีกับพื้นที่ที่เรามีนะครับอย่าลืมกด shift นะครับเวลาเราปรับขนาด โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ย บริเวณข้อความนะครับที่เราต้องการให้มีการตัดคำนะครับมีหลายๆบรรทัดอย่างนี้นะครับอันนี้เราต้องใช้ type tool เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเรา copy ก่อนแล้วกันนะครับกลับไปที่ไฟล์ Word นะครับกด Ctrl C เก็บไว้นะครับแล้วก็ใช้ type tool นะครับ อันนี้ต้องลากให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับลากให้เป็นสี่เหลี่ยม นะครับหลังจากนั้นก็ คลิก Ctrl กดปุ่ม Ctrl V นะครับแล้วปรับขนาดนะครับ ขนาดของฟอนต์ text ภาษาอังกฤษนะครับผมที่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับคิดว่าน่าจะอ่านได้นะก็คือ12 point นะครับ หรือว่าให้เล็กๆก็เป็น10 point นะครับอันนี้ก็จะไม่เล็กเกินไปนะครับอ่านได้ และต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเครื่องหมายบวกนะครับแสดงว่ายังมีข้อความที่อยู่ด้านล่างที่ยังไม่ได้แสดงอีกนะครับเราต้อง คลิกลงมานะครับลากลงมาเครื่องหมายบวกนั้นก็จะหายไปนะครับ อาจจะขยับนิดนึงนะครับเพราะจออาจจะไม่อัปเดตโอเค อันนี้ก็แสดงว่าอ่านได้ชัดเจนดีนะครับฟอนต์ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองซูมเอามานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ภาพรวมของโบรชัวร์ด้านนอกนะครับ ก็มีหน้าปก ปกหลัง แล้วก็มีส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ บางทีสีดำนี่อาจจะเข้มไป เราอาจจะปรับให้มันอย่าดำมากนะครับ เพราะดำมากเนี่ยบางทีมันจะ ไม่สวยนะครับ มันดำมากเกิน มันหนักเกินไปนะครับสำหรับ graphic designer นี่ก็บางทีก็ไม่ค่อยชอบนะครับดำไปนิดนึงนะครับ เป็นสีเทาๆหน่อยนึงนะครับ ก็จะดูดี แล้วแต่นะครับว่า background เราเป็นสีอะไรด้วยนะครับ ปรับเป็นสีเทาเทาเดียวกันนะครับ บางทีเราใช้ eyedropper ก็ได้นะครับ ฟอนต์นี่จะได้มีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ อย่าเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็กนี่ก็จะไม่สวยนะครับ เอาละครับ เราก็เซฟงานของเราไว้นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ เซฟนะครับ ใน โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็เป็นชื่อ ID เรานะครับ underscore แล้วก็ หมายเลข ID เรา underscore แล้วก็ brochure.ai นะครับ กด save กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราขึ้น layer ใหม่นะครับ ล็อก layer นะครับ แล้วก็ขึ้น layer ใหม่นะครับ เป็น inside background นะครับ แล้วก็ inside pic แล้วก็ inside text แล้วก็ทำตามแบบที่เราได้วางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ทำได้เลยนะครับ วาดรูป background นะครับ ตามช่องต่างๆ ใส่รูปนะครับทำ clipping mask นะครับ แล้วก็ใส่ stroke ให้แต่ละรูปนะครับ แล้วก็ทำตัวอักษรในอีก layer หนึ่งนะครับ ทำทีละคำทีละคำทีละคำในส่วนที่เป็น พาดหัวนะครับ แล้วก็ปรับสีให้เรียบร้อย ส่วนตัวหนังสือที่ต้องการเป็น text ที่มีการตัดคำให้อัตโนมัตินะครับ เราต้องลาก type 2 นะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยม ลาก type 2 ให้เป็นสี่เหลี่ยม และแปะข้อความลงไปนะครับ ขนาดตัวอักษรก็ควรจะเป็นขนาดที่เท่ากันตลอดทั้งโบรชัวร์นะครับ จะได้ไม่เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่นะครับ เดี๋ยวทำเองเลยนะครับผม ไอตัวที่เป็น Inside นะครับ